สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Channel ลายแทงช่องของคนชอบกินกับผมโอนะฮะและนี่คือการรีวิวที่ละเอียดและ real ที่สุดนะฮะวันนี้เราพาทุกคนมากินโอมากาเสะนะครับที่ร้าน Sushi Niwa นะฮะซึ่งที่นี่เป็นร้านโอมากาเสะที่เดียวในประเทศไทยนะครับที่เป็น Immersive Omakase Experience นะครับซึ่งมีกราฟิกสวยงามเดี๋ยวเราพาทุกคนเนี่ยเข้ามาดูนะฮะ ชูโทโร่นะฮะที่มีส่วนมันมากกว่าเขาต้องเปลี่ยนอุณหภูมิข้าวเพื่อให้มัน match เนกิโทโร่เตมากินะครับก็คือโอโทโร่สับนะครับแล้วก็เสิร์ฟเป็นเตมากิแบบนี้นะครับซอสของอานาโงะอันนี้อานาโงะก็คือปลาไหลทะเลนะครับส่วนถ้าอุนางิจะเป็นปลาไหลน้ำจืดอันนี้คืออานาโงะนะฮะแล้วเขาเนี่ยไม่ได้เอาไปย่างเลยนะ วันนี้เรามากินที่ร้านนี้นะครับเป็นคลิปที่ไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับจ่ายเงินกินเองวันนี้เรามากินเป็นคอร์สราคา 2499 บวกบวกนะครับซึ่งเป็นโอมากาเสะ15 คอร์สนะครับที่ร้าน Sushi Niwa นี่คำว่านิวะเนี่ยนะครับมีความหมายคือเป็นสวนสไตล์ญี่ปุ่นแบบที่เราเห็นตรงด้านนอกที่เขาจัดร้านไว้นะครับบรรยากาศร้านอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ตอนนี้เรากำลังนั่งอยู่ในล็อบบี้ที่เป็นโซนรอสำหรับ เชฟแล้วก็พนักงานกำลังเตรียมของอยู่ข้างในนะครับร้านนี้เรียกได้ว่าอยู่ใจกลางกรุงเทพเลยนะครับขับรถมาที่ซอยร่วมฤดีซอย2เนี่ยจอดรถปั๊บพนักงานเขาก็จะเอารถเราเนี่ยไปดูแลให้นะครับไปจอดคล้ายๆเป็น valet parking นั่นเองนะครับทีนี้ต้องบอกคนดูนิดนึงนะครับแล้วบอกทางร้านด้วยปกติเวลาเรามากินโอมากาเสะเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใส่เสื้อยืดมานะจริงๆเนี่ยเซตวันนี้นะเราจะใส่สูทมานะครับแต่ว่าลืมหยิบมาเนี่ยจริงๆเนี่ยสีเข้ากับอันนี้เลยเดี๋ยวเราจะแก้ตัวในคลิปถัดไปนะทุกคนก็จะได้เห็นสูทพร้อมกับชุดนี้ของเรานะครับวันนี้ต้องขออภัยจริงๆก่อนที่จะเริ่มเข้าไปในร้านนะครับถ้าเป็นคนหนึ่งที่ชอบการรีวิวแบบนี้นะครับเพื่อเก็บประสบการณ์แบบนี้อย่าลืมกด subscribe ติดตามไว้นะครับกดไลค์คลิปนี้แล้วเราไปดูกันเลยนะฮะพอเข้ามาถึงเนี่ยพนักงานเขาจะขอถ่ายรูปเรานะครับหนึ่งรูปเพื่อเอาไปตัดต่อเป็น interactive Presentation นะครับบนโต๊ะแล้วเขาก็จะเริ่มปิดไฟ นี่นะฮะ เขาบอกว่าปัดได้ใบไม้ก็จะร่วงลงมานะครับ
ใช่
แล้วก็จะมีปลาว่ายมา
เราสามารถแตะที่ตัวปลาได้นะคะปลาก็จะว่ายหนีเรา
นี่ นี่มันก็จะว่ายหนีเราด้วยนะฮะ
สักพักหนึ่งก็จะแยกเป็นแม่น้ำสองสาย
อ๋อ
จริงๆความเชื่อของคนญี่ปุ่นเชื่อว่าปลาคาร์ฟเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีครับนำโชค
นี่คือรูปที่ถ่ายเราไปนะครับ <laughs> เหมือนไหม พอเริ่มต้นนะครับเขาก็จะเอาผ้าอุ่นมาให้สำหรับเราเช็ดมือก่อนนั่นเองอุณหภูมิก็จะ ไม่ถึงกับร้อนนะครับก็จะเป็นความอุ่นๆนิดนึงนะครับเขาจะมาขอออเดอร์เรานะครับว่าจะเป็นชาเขียวร้อนชาเขียวเย็น still water หรือว่าเป็นโค้กนะครับแต่ว่าถ้าเป็นชาเขียวร้อนชาเขียวเย็นเนี่ยก็จะ refill ด้วยส่วนตัวเนี่ยเรารู้สึกว่าถ้าเรามาทานโอมากาเสะแบบนี้นะเราจะเลือกที่เป็นชาเขียวไม่ร้อนก็เย็นเพราะว่านะครับมันคือการที่ เครื่องดื่มจะรบกวนรสชาติอาหารน้อยที่สุดแล้วนะครับก็มาแบบนี้ ชาเขียวของเขาเนี่ยเป็นมัทฉะที่ รสชาติจะไม่ได้มีหวานก็เป็นมัทฉะจืดปกติแต่ว่าเขาจะมีความโอ้แสบตานะ <laughs> เปิดไฟเหมือนเพิ่งสว่างนะฮะ เขาจะมีความมีกลิ่นหอมข้าวคั่วนิดหนึ่งในตัวชาอยู่นะครับพอเริ่มต้นนะครับเชฟเขาก็จะมาถามว่าเรามีแพ้อาหารอะไรไหมนะครับถ้าแพ้อาหารทะเลก็ไปกินโอมากาเสะเนื้อ <laughs> คือแต่เขาถ้าสมมุติเราแพ้จริงๆแพ้อะไรบางอย่างเขาก็จะเลือกนะครับวัตถุดิบอื่นทดแทนให้นะครับดังนั้นการมาทานโอมากาเสะแบบนี้นะครับคำว่าโอมากาเสะเนี่ยก็คือ เป็นการที่เชฟพูดกับเราว่า trust me แล้วกันนะครับก็คือเชื่อแล้วก็ไว้ใจเชฟแล้วเขาจะเลือกวัตถุดิบที่ดีที่สุดในฤดูกาลนั้นนะครับตามงบประมาณที่เราจ่ายไปแล้วก็มาเสิร์ฟเรานะครับวันนี้เป็น15คอร์สนะเริ่มต้นนะครับเขาก็จะเอาวัตถุดิบมาให้เราเห็นนะครับเริ่มต้นเราจะสตาร์ทจากคัมปาจิย่างแล้วก็เอามาทำเป็นทาทากินั่นเองนะครับเป็นยำของญี่ปุ่นสำหรับการที่เราเริ่มมานะครับเขาจะมีจานมาเสิร์ฟให้ส่วนอันนี้กลมๆก้อนๆนี้จะเป็นผ้าเช็ดนิ้วนะครับบางที่เขาจะเป็นอันแบบแบนๆมาแล้วก็เทน้ำมาแต่อันนี้น่าจะเกิดจากเทน้ำมาให้แล้วนะครับเพราะปกติมันจะแข็งๆเล็กๆอยู่แล้วมันจะฟูขึ้นมานะอันนี้จะเป็นที่วางตะเกียบนะครับแล้วก็ตะเกียบของเขาเนี่ยจะลักษณะเป็นแบบนี้และนี่คือโลโก้ของร้าน sushi niwa นั่นเองนะฮะ สำหรับคอร์สแรกนะครับก็คือคัมปาจิทาทากินะครับอันนี้ก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับซอสพอนสึ นะครับ นี่ ก็ชิ้นใหญ่เดี๋ยวเราจะเริ่มจากกินอันนี้ที่เป็นทุก combination ก่อนนะครับส่วนอีกชิ้นก็กลายเป็นกินเดี่ยวๆไป <laughs> นุ่มเด้งละมุนลิ้นมากแล้วก็มีความเค็มตัดด้วยเปรี้ยวขึ้นมานิดนึงนะครับตัวปลาเนี่ยนุ่มแล้วก็หอมมากๆเลยตรงตัว ผักด้านบนที่เป็นต้นหอมญี่ปุ่นตรงเนี้ยมีความเย็นขึ้นมาทำให้เกิดความสดชื่นตัดกับความอุ่นๆของอุณหภูมิของชิ้นปลาที่เพิ่งถูกย่างมานะครับ โดยรวมรสชาติดีใช้ได้ ปลาเนี่ยเขาตัด2ส่วนมาเนี่ยเนื้อสัมผัสอ่ะมันจะต่างกันเลยนะส่วนแรกที่มันนุ่มละมุนลิ้นใช่ไหมแต่ส่วนที่2มันจะมีความเด้งกับหนักของเนื้อที่เพิ่มขึ้นมานะครับเป็น จานเดียวที่ได้ถึง2สัมผัสเลยนะฮะ คอร์สที่2นะครับก็จะเป็นอามาเอบิจากฮอกไกโดนะครับและด้านบนเนี่ยก็จะเป็นมันกุ้งของตัวเขาเองเอาไปย่างให้สุกก่อนจากนั้นเนี่ยเอามาปรุงรสกับซอสนะครับและนี่คือเขาบอกว่าเป็นดอกอากาเมะนะครับคือไม่ได้ตกแต่งเฉยๆนะมันมีรสชาติเพราะเขาบรรจงเนี่ยหยิบจากกล่องเข้ามาใส่เลยนะครับแล้วก็ เราอยากขออนุญาตลองชิมทุก combination เลยนะครับเพื่อรสชาติที่ครบถ้วนที่เขาปรุงมาแล้วถ้าเราสังเกตนะเวลาเรามากินโอมากาเสะแบบนี้เขาจะไม่ได้เสิร์ฟโชยุหรือมีถ้วยโชยุให้เพราะทุกคำเนี่ยถูกคิดมาแล้วว่าจะต้องกินรสชาติประมาณไหนนะฮะหวานซา กุ้งกรอบใช้ได้เลยอ่ะ มันเป็นความกรอบแบบหยุ่นๆของอามาเอบิที่แบบมาแบบสดแล้วก็ความรู้สึกแรกคือความหวานมันของตัวมันของเขาอ่ะขึ้นมาเตะจมูกเป็นอย่างแรกตัดด้วยความเผ็ดที่ขึ้นจมูกมานิดๆของวาซาบิแต่ไม่ได้เยอะมากนะแล้วก็ดอกอากาเมะเนี่ยนะครับมันคือทุกอย่างมันลงตัวมากๆหลากหลายรสชาติมากเมื่อกี้อัดไมค์ไหม ต้องพูดอีกรอบใช่ไหมแล้วก็แต่ว่า insert มีแล้วคือต้องบอกก่อนว่าคำเมื่อกี้นะครับที่เราสัมผัสไปอ่ะคือเนื้อปลาเนี่ย นุ่มนะครับเนียนปานกลางนะครับเพราะที่เนียนปานกลางเพราะว่าไม่ได้นุ่มหายไปเลยเพราะมันเป็นความสุกของเนื้อปลาเนาะแล้วก็ซุปเนี่ยเขามีความเนียนละมุน อูมามิแล้วก็ตัดด้วยความเปรี้ยวแล้วก็หอมของยูสุขึ้นมานิดนึงแล้วก็ มีสัมผัส texture ของเห็ดที่มันมีความกรุบเพื่อให้รสสัมผัสเนี่ยมันหลากหลายมากขึ้นในชามนี้เหมือนเรากินกระเพาะปลาที่มันนุ่มละมุนกว่าและกลมกล่อมกว่าเยอะมากๆ คอร์สซูชิคำแรกมาเสิร์ฟแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นปลาฮิราเมะ top ด้วยเอ็นกาวะที่ burn มานิดนึงเพื่อลดความเหนียวของเอ็นกาวะ แล้วก็เวลาจะเริ่มต้นถ้าจะกินโอมากาเสะแบบจริงๆนี่เช็ดนิ้วซะนะครับ เช็ดนิ้วซะนิดนึงเสร็จแล้วก็ จับตรงนี้ โอ้ข้าวเรียงเม็ดสวยมากนะครับ แล้วก็ชิ้นประมาณนี้นะ เวลากินก็พยายามเอาด้านปลาลงก่อน นุ่มหยุ่นตัดด้วยความมันของเอ็นกาวะนิดนึง ข้าวมีรสอมเปรี้ยวนิดนึง ข้าวจะมาเป็นข้าวเป็นสีน้ำตาลนะครับ อมเปรี้ยวอ่อนๆแล้วดันรสชาติปลาแต่ว่า ปลาเนื้อสัมผัสดีมาก นี่ระวังเชฟปั้นคำที่2นะ เดี๋ยวเราตัดรสชาติเคลียร์รสชาติด้วยขิงดองนิดนึง ซูชิคำที่2นะครับ ก็คือชิมาอาจินะครับ เสิร์ฟเนี่ย top ด้วย ขิงกับต้นหอมสับมานะครับ นี่เห็นไหมสีข้าวจะเป็นแบบนี้นะครับ เนื้อสัมผัสของปลาเนี่ย แน่นขึ้นกว่าอันแรกมีความหยุ่นแน่นแล้วก็ มีความรู้สึก มันๆนวลๆขึ้นมาแล้วก็ความเปรี้ยวของข้าวมันดันรสชาติขึ้นมาดีอะกลิ่นน้ำส้มดีแล้วก็ตัดด้วยความ เย็นๆของขิงกับต้นหอมด้านบนต่อไปก็จะเป็นส่วนของอากามินะครับซึเกะกับโชยุมานะครับก็คือไปหมักตรงนี้แล้วด้านบนเนี่ยก็จะเป็นผิวของส้มยูสุนะฮะ เดี๋ยวเราลองชิมคำนี้ดูนะครับเนื้อปลาสีแดง สดละเรื่อเป็นสีเบอร์กันดี้นะ <laughs> สวย ส่วนหลัง
ใช่ครับ เป็นส่วนที่ไม่มีมัน นะครับ
กลิ่นซอสเขาเป็นเอกลักษณ์มากเลยอ่ะมันเป็นกลิ่นซอสที่แบบอธิบายยากตัวของเนื้อปลาเนี่ยเป็นความนุ่มใช่แต่ไม่มันเป็นความ นุ่มที่เคี้ยวขาดง่ายแต่ว่าเฮ้ยซอสหอมแล้วก็ด้วยกับรสชาติของข้าวมาเนี่ย โอเคเลยคำนี้ แต่เอกลักษณ์ของคำนี้จริงๆนะที่ไม่เคยเจอที่ไหนคือกลิ่นของซอสที่หมักมามันเป็นความหอมที่อธิบายยากความเซอร์ไพรส์ของคำถัดไปนะคะคือเราถ่ายเห็นมุมนิดนึงนะเพื่อได้ไม่ติดหน้าคนอื่นแต่ว่าข้าวที่อันนี้คือเขาเปลี่ยนข้าวมาใหม่นะครับเพื่อเปลี่ยนอุณหภูมิเพื่อให้เหมาะกับการเสิร์ฟคำถัดไปก็คือชูโทโร่นะฮะที่มีส่วนมันมากกว่าเขาต้องเปลี่ยนอุณหภูมิข้าวเพื่อให้มัน match เฮ้ยงานละเอียดนะครับ ข้าวอุ่นขึ้นกว่าเดิม ประมาณเห็นเขาบอกว่าประมาณ40กว่าองศานะฮะ นุ่มมันฉ่ำแต่ยังมีให้เคี้ยวมันเป็นความนุ่มปนเด้งไม่เหมือนโอโทโร่ที่ละลายไปเลยในปากแล้วก็มันมีความแน่นอนความเปรี้ยวของข้าวมันดันรสชาติแบบเนื้อสัมผัสของปลาให้เด่นขึ้นแล้วก็ มีเผ็ดนิดนึงของวาซาบิขึ้นมาตัดโอเคคำนี้เขาบอกว่าต้องกินไวนิดนึงนะครับสาหร่ายจะยังกรอบอยู่นะครับแล้วก็อูนิอันนี้เป็นอูนิอันไหนอะครับพันธุ์อะไรเอ่ย
ตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์ปลาฟุ่นนะฮะเป็นแบรนด์โอกาวะฮามานากะของฮอกไกโดนะครับผม
บาฟุนใช่ไหม
ปลาฟุ่น หนามสั้นนะครับผมถ้าหนามยาวจะเป็นมูราสกินะตัวนี้จะมีความหวานมากกว่าตัวปลาฟุ่นนะฮะ
อ๋อ เฮ้ยยังทัน moment ที่สาหร่ายกรอบ <laughs> ใช่อันนี้คือเป็นความ creamy ขึ้นมาหนักกว่าความหวานคือถามว่าหวานไหมหวานแต่ความครีมความมัน เด่นชัด มากกว่าคือหวานไม่ได้แบบ peak แบบ peak อะครับแต่ว่าเป็นอูนิที่ดีเลยคือไม่มีรสขมปน นะครับไม่คาวแล้วก็มันหอมสัมผัสแบบเย็นๆตัดกับอุณหภูมิที่พอเหมาะของข้าวนะครับแล้วก็มี texture ที่กรอบของสาหร่ายชิมขิงดองไปตั้งหลายรอบแล้วลืมบอกขิงดองที่เนี่ยนะครับมีความ เผ็ดปลายลิ้นนำขึ้นมานะครับแล้วหอมขิงแล้วก็มีความอมเปรี้ยวอมหวานนิดนึงนะครับเป็นขิงดองที่ตัดรสชาติได้ดีตัดรสชาติเสร็จดูดชาเขียวตามคำหนึ่ง เป็นการ reset เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับคำถัดไป
โฮตาเตะยากินะฮะเป็นหอยเชลล์ย่างฮอกไกโดนะครับผมจากเมืองอิวาเตะนะตัวนี้ผมจะเอาตัวหอยเนี่ยไปหมักกับตัวซอสประมาณ 3 นาทีนะฮะเราไปย่างกับเตาถ่านประมาณ 1 นาทีนะเพราะว่าตัวนี้ถ้าเราย่างนานก็คือตัวเนื้อหอยมันจะแห้งทำให้เหนียวนะครับผม
อันนี้เป็นโฮตาเตะแบบเต็มๆเลยนะฮะอุ้ยหอมหอมซอสมาก หอมละมุนหอมแบบหวานๆ หวานหอม มากเนื้อสัมผัสโฮตาเตะนุ่ม ไม่ใช่นุ่มไปเลยอะแต่มันนุ่มแล้วก็มีความสัมผัสที่มันหยุ่นนิดนึงซอสหวานนำขึ้นมาเหมือนมีอมเปรี้ยวติดปลายในคอนิดเดียวทิ้งเป็น after taste ไว้นิดนึงเฮ้ยแต่กลิ่นดีมากนะครับแล้วก็เต็มคำมากนี่คือยูสุนะบางทีเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยยูสุเนี่ยเป็นแบบลูกสีเหลืองอย่างเดียวแต่ว่ายูสุตอนมันยังเป็น baby อยู่เนี่ยนะครับเขาจะขูดผิวมันตอนที่มันเป็นเขียวๆแบบนี้มันก็จะได้อีก feel นึงแล้วก็กลิ่นสัมผัสมันดีอันนี้คือแก้มปลาบุรีหมักมิโซะใช่ไหมครับ 2 วัน
หมักมิโซะครับ
หมุนได้ดี เห็น360องศา โอ้แล้วก็ย่างมา ชิ้นใหญ่ๆเลยนะฮะมีถ้าสังเกตด้วยสายตาก็จะมีความมันๆอยู่นิดนึงนะฮะหอมถ่านหอมหวาน เนื้อนุ่มมาก เค็มปนหวานขึ้นมา เฮ้ยแต่ว่า จริงการที่เขาหมักไว้2 วันมันเข้าเนื้อ เนื้อเนียนเป็นรสชาติที่หมักขึ้นมานะฮะ อุณหภูมิในการเสิร์ฟคืออุ่น กำลังดีที่สามารถทานได้เลย โดยที่ไม่ต้องเป่า นะครับแต่ถ้ากินทั้งหมดทีเดียวเนี่ยอาจจะออกเค็มนำนิดหนึ่งนะฮะอ๋อรับเลยใช่ไหมครับหรือว่า
ไม่ฮะเดี๋ยวผมจะห่อเอง
อ๋อโอเค
<laughs> โชว์เนื้อก่อนนะ ตัวนี้จะเป็นนิงิโทโร่เตมากินะฮะจะเป็นส่วน
อ๋อ
ท้องเลยโอโทโร่สับนะ
อันนี้คือเขาบอกให้รีบกินเราก็โหลดไงเวลาต้องรีบเนี่ยเนกิโทโร่เตมากินะครับก็คือโอโทโร่สับนะครับแล้วก็เสิร์ฟเป็นเตมากิแบบนี้นะครับเมื่อกี้ถ้าเห็นแล้วเนี่ยการห่อเขาเนี่ยมีศิลปะมาก สาหร่ายกรอบหอมจริงครับแล้วก็ ตัวโอโทโร่สับเนี่ยคือนุ่มละมุนละลายในปากมีความเค็มตัดกับความเปรี้ยวแล้วก็ความหอมความมันของโอโทโร่ขึ้นมา โอ้แล้วมีความเผ็ดของวาซาบิตัดขึ้นมาด้วยนะฮะทำให้คำนี้ไม่เลี่ยนเกินไปแล้วเหมือนถูกคิดไว้แล้วอะ
ใช่ครับเป็น
คำแรกที่เรากินเข้าไปอะ
ทีนี้ก็ใช้เวลาย่าง
ไม่ได้มีความวาซาบิเท่าไหร่นะแต่ความวาซาบิออกมาตรงคำที่สอง ไม่รู้เป็นเรื่องจงใจหรือเปล่านะที่แบบวาซาบิออกมาในคำที่สอง เฮ้ยพูดไปเยอะกดอัดมันเนี่ย คือจะบอกว่าตอนแรกเนี่ยคือเซอร์ไพรส์เหมือนกันที่อานาโงะอยู่หลังโอโทโร่นะครับเพราะว่าปกติโอโทโร่ก็จะเป็นท้ายๆแล้วแหละนะครับเพราะมันมีความมันแต่ว่า อานาโงะอันนี้นะครับอย่างที่บอกว่ามันคือเชฟเนี่ยเอาไปต้มก่อนเพื่อให้มันนุ่มลงแล้วก็ไปย่างอีกครั้งเพื่อให้มันมีกลิ่นดังนั้นเนี่ย มันเป็นความละลายในปากแต่มันละลายคนละแบบกับโอโทโร่โอโทโร่มันจะละลายแบบมันแต่อันนี้มันจะละลายแบบของสุกที่มันจะเป็นเนื้อที่มันละลายแตกกระจายแยกเป็นชิ้นส่วนในปากบวกกับความหวานแล้วก็ตัดด้วยเค็มของซอสแล้ว เค็มมีนิดเดียวจริงๆนะแต่มันจะออกไปทางหวานรสชาติหนักนิดนึงคือซอสเราทำมาเข้มข้นมากจริงๆแล้วก็มีความสดชื่นและความหอมของยูสุขึ้นมาตรงกลาง ดีนี่คือไฮไลท์เลยนะครับบางคนจะรู้สึกว่าพอมาถึงไข่หวานคาสเตลล่าจะเป็นอะไรที่ธรรมดาแล้วแต่ผมบอกเลยว่าจริงๆถ้าเรามากินโอมากาเสะเยอะเราจะเห็นว่า ไข่หวานคาสเตลล่าเนี่ยจะมีในเกือบๆทุกร้านเลยใช่ไหมเพราะจริงๆมันคือลายเซ็นของเชฟเหมือนกันนะในร้านนั้นเนี่ยคือจุดเด่นของร้านนี้ที่เชฟบอกเราเนี่ยคือมีส่วนผสมของชิบะเอบิที่นำเข้านะครับบวกกับมันมือเสือบวกกับอะไรหลายๆอย่างและไฮไลท์เลยคือที่นี่เขาย่างบนเตาถ่านนะครับอ่ะฟังคำโม้มาเยอะเดี๋ยวมาลองชิมดูนะฮะ นุ่มเย็นนะครับตรงกลางเนี่ยมีความจับด้วยนิ้วเนี่ยตรงกลางมีความฉ่ำนะครับผิวด้านนอกจะหยาบกว่าตรงกลางนะฮะลำบากแล้วแหละ ถ้าอร่อยอ่ะ <laughs> มันหาซื้อไม่ได้ไง คือถ้าอร่อยอะลำบากเลยนะคือเชฟบอกว่าต้องยืนเฝ้าตลอดเป็นชั่วโมงเลยนะเพราะว่าต้องมีการขยับดูตลอดว่าไม่ให้ส่วนใดส่วนหนึ่งมันไหม้อ่ะแล้วอุณหภูมิมันต้องโอเคอ่ะ กลัวอร่อยอ่ะ ขนลุกมันหวานนะมันไม่ได้หวานจากไข่หวานอย่างเดียวเข้าใจเลยความหวานที่มันมีสัมผัสของกุ้งด้วยเพราะว่ากุ้ง กลิ่นกุ้งหวานมันออกมาตั้งแต่ตอนดมแล้วอ่ะมันเป็นไข่หวานที่มันมีกลิ่นเหมือนของคาวหอมๆด้วยผสมอยู่อ่ะผิวด้านนอกหนึบนะครับตรงกลางเนี่ยมีความเป็นฟองน้ำที่เหมือนชุ่มน้ำอยู่ไม่เคยกินฟองน้ำหรอกแต่ว่าอารมณ์ feel เดียวกันแหละ ข้างนอกแห้งตรงกลางฉ่ำรวมกันมันเลย balance สิ่งที่อยากแนะนำสำหรับคนที่มีโอกาสมากินโอมากาเสะนะครับอย่างแรกเนี่ยอย่าฉีดน้ำหอมแรงๆนะครับเพราะว่าสัมผัสของโอมากาเสะเนี่ยนอกจากรสชาติที่อยู่ในปากแล้วเนี่ยกลิ่นสัมผัสก็คืออีก taste หนึ่งที่เราควรจะได้รับจากการมากินโอมากาเสะนะครับต่อไปจะเป็นซุปแล้วนะฮะนี่จะเป็นซุปสาหร่ายทะเลสดนะฮะหอมเบาๆหอมเขียวๆเข้าใจว่าหอมเขียวๆว่าไม่ได้เหม็นเขียวอะแต่มันหอมเขียวๆอะอยู่ตรงข้ามกับเหม็นเขียว นี่เขาโอ้ช้อนดูดิ โอ้ยอุ้ยเพิ่งเคยเห็นดู โอ้ยเป็นสาหร่ายแบบนี้ รู้เลยว่าซุปร้อนแต่มันเป็นกลิ่นหอมที่หอมเย็นๆน่ะ โอ้มันเป็นศัพท์ที่ควรจะตรงข้ามกับเหม็นเขียวจริงๆเพราะนี่มันหอมเขียว คือมันหอมเขียวๆอะหอมสาหร่ายไม่เหมือนคอมบูไม่เหมือนวากาเมะที่เคยกินมันเค็มประมาณนึงกำลังดี คล่องคออุณหภูมิมาเสิร์ฟกำลังดีคือสามารถกินได้แบบไม่ต้องเป่าเยอะซุปดีอ่ะปกติไม่ค่อยอินกับซุปนะแต่ซุปดีแล้วแบบ ไม่ใช่ทั่วๆไปอ่ะสาหร่ายนะเวลามันเข้าไปในปากแบบ มันจะยุ่ยๆแล้วก็ละลายแล้วก็จางหายไปแล้ววิ่งหนีไปคล้ายๆปลาบนโต๊ะตอนแรกอ่ะที่เป็น interactive อันนี้เป็นโมจิชาเขียวนะครับเชฟบอกว่าข้างในเป็นไส้ไอศกรีมแข็งแต่ไม่ถึงกับเป็นหิน นะครับอ๋อนี่ไง มาดูกัน นี่นะครับเนื้อของไอศครีมกลัวเย็นฟันดังนั้นขอตัดอีกเป็นแบ่งสี่ เย็นจริงๆควรแบ่งสี่ดีแล้วถ้าเป็นคนที่เสียวฟันอยากกินทั้งชิ้นเตือนก่อนชาเขียวหวานนมกำลังดีไม่ขมมัทฉะมากแต่มีนิดนึงให้รู้ว่าเป็นมัทฉะ เนื้อโมจิดี
โอมากาเสะก็จบไปแล้วนะครับ
นุ่มหยุ่นแต่ไม่ถึงกับยืด
ทางเชฟพิพาท
เนื้อไอติมดีเนียนละเอียดโดยรวมแล้วร้าน Sushi Niwa นะครับเป็นโอมากาเสะในราคาที่ถือว่าระดับเริ่มต้นได้เลยนะครับถึงเอื้อมถึงได้คือมีตั้งแต่พันปลายๆไม่ใช่พันปลายๆ 1,999 จนถึง 4999 นะครับบวกๆแล้ววันนี้เรามาใน 2499 นะครับ 2499 นะครับยังไม่ได้รวมเครื่องดื่มนะซึ่งถือว่าคอร์สแต่ละอย่างเนี่ย มีความเซอร์ไพรส์มีความอะไรอย่างมากที่เซอร์ไพรส์สุดวันนี้คืออนาโกะนะครับแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นไข่หวานคาสเซล่าที่กลิ่นแล้วก็อะไรทุกอย่างดีคือไข่หวานบอกเลยไข่หวานนะจุดที่เด่นที่สุดของไข่หวานคือกลิ่นนะครับแต่ peak สุดก็คืออนาโกะนั่นแหละนะครับ ดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการเสพประสบการณ์การจ่ายเงินมากินโอมากาเสะเนี่ยคือการเสพทุกอย่างตั้งแต่บรรยากาศการ service การมองทางสายตาที่เห็นเชฟทำด้านหน้าเราการ aging วัตถุดิบนะครับวัตถุดิบแต่ละอย่างไม่ได้ถูกเตรียมขึ้นมาแล้วก็แบบเอามาปุ๊บหั่นให้เราแล้วก็ทานเลยนะครับมันผ่านการ aging ผ่านการหมัก2วัน3วันมันมีกรรมวิธีดังนั้นเนี่ยถ้าเราตัดสินแค่จำนวนคำแน่นอนครับการมากินโอมากาเสะไม่ว่าร้านไหนก็จะถือว่าราคาสูงเราใช้คำว่าราคาสูงไม่ได้ใช้คำว่าแพงเพราะทุกอย่างมันถือว่าเป็น experience ที่คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปสำหรับร้านนี้ก็ฝากเอาไว้สำหรับ Sushi Niwa นะครับที่เป็นร้านสไตล์interactive บนโต๊ะ interactive นะครับที่เป็นเขาบอกว่าเป็นที่เดียวในประเทศไทยนะครับก็ถ้ามีเด็กๆก็น่าจะชอบนะครับส่วนรสชาติอะไรก็โอเคเลยสำหรับวันนี้ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะครับถ้าชอบสัมผัสประสบการณ์แบบนี้มาดูกันว่าสัปดาห์หน้าเราจะมาเป็นร้านไหนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้แล้วเจอกันกับ Channel ลายแทงทุกๆวันศุกร์ตอน 5:30 นนะครับหลังจากนี้เราจะเริ่มเปลี่ยน ไลน์ของช่องเราเป็นโอมากาเสะเป็น Chef's Table นะครับส่วนอย่าเพิ่งบ่นนะว่าทำไมไม่ค่อยมีร้านอาหารไทยจองยากมากนะครับในช่วงนี้ก็จะเป็นโอมากาเสะไปก่อนนะครับก็ หวังว่าจะได้เจอทุกคนอีกครั้งหวังว่าทุกคนจะดูมาจนถึงตรงนี้นะครับแล้วก็เจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ